แปลกเหมือนกันนะกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเราเนี่ย เจตนาก็ตามไม่เจตนาก็ตาม ย่อมได้รับผลของกรรม แต่ถ้าเจตนาเนี่ยกรรมมันจะรุนแรง ครูบาอาจารย์เคยเล่านิทานให้ฟังว่ากรรมที่ไม่เจตนาก็ให้ผล เช่นท่านท่านเล่าถึงว่า พระภิกษุ ท่านเย็บจีวร ปลายเข็มของท่านน่ะไปสุดไปถูกตัวเลนตาย ท่านก็ไม่รู้ว่าตัวเลนตายเพราะปลายเข็มของท่านนะ พระท่านเย็บจีวรแล้วไปถูกตัวเลนตัวเลนที่มันอยู่ในผ้ามันถูกปลายเข็มแทงตาย เจ้ากรรมเลนเนี่ยตายไปแล้วไปเกิดเป็นคน เกิดเป็นคนในละแวกนั้นแหละ เลนเจ้าเลนตัวนั้นนะ พระองค์นั้นก็ท่านก็ยังอยู่ในอัตภาพเดิม เลนตัวนั้นไปเกิดเป็นคนเป็นผู้ชาย วันคืนล่วงไปอายุได้สิบห้าสิบหกปีมีนิสัยเป็นนายพราน ปกตินายพรานตอนเช้าก็ออกป่าตอนค่ำก็กลับบ้าน ปกติของพระ ตอนเช้าเขาท่านก็เข้าบ้านเสร็จแล้วท่านก็กลับเข้าป่า จะเดินสวนทางกันเกือบทุกวันทุกครั้งที่นายพรานเข้าป่าว่างั้นเถอะ มีอยู่วันหนึ่งนายพรานเขาไปหาล่าสัตว์ไม่ได้สักตัวเลยวันนั้น เอ๊ะวันนี้ล่าสัตว์ไม่ได้สักตัวอาวุธของเขาก็มีหอกเล่มเดียว เดินกลับบ้านมาสวนทางกับพระอีกแล้ว มองเห็นพระแต่ไกลเอ๊ะวันนี้เราล่าสัตว์ไม่ได้สักตัวเห็นพระแต่ไกล เกิดความรู้สึกว่าอยากกราบพระว่างั้นนะ เดี๋ยวไปถึงตรงนั้นเราจะกราบพระวันนี้เกิดความรู้สึกว่าอยากกราบพระ แต่ตรงกันข้ามพระพอมองเห็นนายพรานปั๊บ เหมือนกับกรรมมันกระตุ้นเตือน เห็นนายพรานถือหอกมาเกิดความกลัว พระพอเห็นนายพรานถือหอกมาเกิดความกลัว หลบเข้าไปซุกอยู่ข้างๆกอไม้ข้างๆทางอ่ะ นายพรานพอมาถึงตรงนั้นบริเวณนั้นเอ้าเราตั้งใจจะกราบพระมาถึงตอนนี้ท่านหายไปไหนแล้ว หรือท่านอาจจะกลัวหอกของเราเนี่ยมั้งท่านโยนหอกโยนหอกทิ้งเข้าไปในป่าไปแทงพระตายในป่าแน่ ท่านก็พูดถึงอดีตกรรมที่ ที่เคยเย็บจีวรพระองค์นี้เคยเย็บจีวรนั้นไปถูกตัวเลนตายไม่มีเจตนาไม่รู้ว่ามันตายเพราะปลายเข็มของเราด้วยซ้ำไป แต่เวลากรรมมันตอบสนองมันก็เอาตายได้เหมือนกัน เรามาพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลแล้วสมเหตุสมผลไหม อันนี้คือนิทานสาธกที่ท่านยกมาให้เราทราบว่า กรรมที่ไม่เจตนาก็ให้ผล